อดีตเป็นมะเร็งเหรอฮะ
ที่หลังโพรงจมูกเมื่อ 12 ปีที่แล้วค่ะ
ดูไม่เชื่อเลยใช่ไหมฮะ เนี่ยผมอ่านประวัติผมยังบอกเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะฮะเคยเป็นมาก่อน
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงอาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนเมื่อ ตอนนั้นก็คือเป็นถ้าเกิดอ้าปากกว้างๆหรือเวลาหาวอะค่ะเราจะเจ็บที่ตรงหลังหู
นั่นคืออาการแรกที่รู้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะเสร็จแล้ว
แล้วก็ไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอหลายๆที่หลายๆโรงพยาบาลก็จะกล้ามเนื้ออักเสบให้ทานยากล้ามเนื้ออักเสบพอยาหมดอาการก็จะกลับมา
อืม
จนรู้สึกว่าไม่ใช่อยู่ต้องเป็นอะไรที่มากกว่านี้
อือฮึ
ก็พี่สาวก็เลยพาไปหาหมอ
ไปตรวจ
ใหม่ ใช่ค่ะไปตรวจแล้วก็คุณหมอก็ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจผลปรากฏว่าบอกว่าเป็นมะเร็งที่โพรงจมูก
อืม อ๋อที่โพรงจมูกขนาดบอกไหมฮะตอนที่เป็นหรือว่ามัน
ใช่ค่ะ เป็นระยะที่3 มั้งคะค่ะใช่ค่ะ
ระยะที่สามอืมอือฮึแล้วตอนนั้นคุณหมอให้การรักษายังไงครับ
ก็ ให้ฉายแสงแล้วก็เคมีบำบัดพร้อมกันเพราะว่าตอนนั้นอายุยังน้อยอะค่ะ
ครับ
คุณหมอเขาก็บอกร่างกายแข็งแรงก็ให้พร้อมกันใช่ค่ะ
ทำได้ อ่าฮะพอทำแล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ
ผลก็โอเคค่ะตอนนั้นไม่ เชื่อหมอ100%แล้วก็มีกำลังใจดีมากก็คือยังไงต้องหายจากมะเร็งแล้วก็ทำได้สำเร็จจริงๆค่ะ
อืม อืม อืมอ้าวตอนนั้นหายไปละที่โพรงจมูก
ก็หายเลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วมันวนกลับมายังไงหรือว่าอะไรฮะ
พอเมื่อเมษา
ครับ
ปี 2555 เนี่ยค่ะ
อืม
ก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองอะค่ะพอหลังจากป่วยก็จะเป็นคนดูแลตัวเองมาก
ครับ ครับ
ก็ ดูคลำไปที่คอก็รู้สึกเหมือนมีก้อนเนื้อที่คออะค่ะแต่ถ้าเกิดไม่จับก็จะไม่รู้แล้วก็กลับไปหาคุณหมอท่านเดิมคุณหมอที่ดูแลอยู่อะค่ะ
อืม ครับ
ก็คุณหมอก็เอ๊ะเป็นอะไรอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่น่าจะไม่คือที่โพรงจมูกนี่หายสนิทเลยหายแล้วไม่มีใช่ค่ะ
อืม ไม่มีอาการอะไรกลับมาหาวเหออะไรไม่เจ็บละ
คุณหมอก็ยืนยันด้วยว่าคือหายแล้วก็ดูแลตัวเองมาตลอด
อ่าฮะ อ่าแต่ละมาพบก้อนเนื้อ
ก็ไม่มีอะไรใช่ค่ะก้อนเนื้อคุณหมอก็ให้ยามาทาน ก็ก้อนเนื้อก็ยุบไป
อืม
ก็ไม่มีอะไรแต่พอสักพักนึงเฮ้ยทำไมก้อนมีก้อนอีกละคุณหมอก็เลยดูดชิ้นเนื้อไปตรวจ
อืม
ผลปรากฏบอกว่าเป็นเนื้อร้าย
อืม
ซึ่งเราก็ครั้งที่สองเนี่ยค่อนข้างตกใจค่ะจะไม่เหมือนครั้งแรก
เออ
ทำไมทำไมเราเป็นอีกเราดูแลตัวเองดีขนาดนี้
อ่า
ก็งงอะค่ะแต่ก็คุณหมอก็ไม่เชื่อก็คือต่างคนต่างไม่เชื่อว่าอยู่จะเป็นนะคะ
อืม
ก็คือ ตัดไปตรวจครั้งที่สองอีกผลปรากฏก็ ยังยืนยันว่าเป็น
ว่าเป็นอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวลองถามอาจารย์ดูได้ไหมครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมเจอประสบการณ์แบบนี้เยอะมากเลยก็คือคนเป็นมะเร็งส่วนใหญ่พอเป็นครั้งแรกแล้วเหมือนจะมีครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ
กลับมาเรื่อยนี่เป็นเพราะอะไรฮะอาจารย์
คืออันนี้ก็ยังแปลกใจ เพราะว่าได้รับทั้งคีโมและรังสีเนาะแต่โดยปกติเนี่ยถ้าเราใช้คีโมเนี่ย
ครับ
เซลล์จะตายไม่100%คือมันจะตาย 99.99 แล้วก็ที่เหลือมันก็เป็น
อืมอืม
99.99 อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันถึงต้องให้ยาหลายชนิด
อืมฮึ อืม
ร่วมกันตอนคีโมอะไรเงี้ยแล้วก็ฉายรังสีซ้ำ
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่ในระยะที่3มันยังไม่แพร่กระจายเนาะแพร่กระจายมันจะอยู่ระยะที่ 4ซึ่ง
ครับ อืม
อันนี้อาจจะเกิดจากความผิดปกติของเซลล์เองก็ได้นะคะเราไม่รู้ว่าเราเจอมลภาวะอะไร
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ส่วนใหญ่ที่กลับคืนมานะ่ะส่วนใหญ่จะเป็นระยะที่ มะเร็งแพร่กระจายได้
ครับ
ถ้ามันแพร่กระจายได้ถึงแม้จะตัดที่หนึ่งออกไปฉายรังสีหรืออะไรนะ
ก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีก
มันก็มีโอกาสกลับมาได้
อ่ะเสร็จแล้วกลับมาเจออีกครั้งครั้งที่สองนี่ใจเสีย
ใช่ค่ะใจเสียมากไม่เหมือนครั้งแรกครั้งแรกนี่แบบโหเชื่อมั่นคุณหมอแล้วก็คือ
ชิว
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าโรคมะเร็งคือโรคที่ร้ายแรงคิดอยู่ตลอดเวลาหายได้แน่นอนไม่เชื่อทุกคนจะแบบที่บ้านจะแบบให้ทานยาสมุนไพรไม่ยาค่ะไม่เลยค่ะไม่สนใจเชื่อหมออย่างเดียวเลยค่ะ
ๆเออ คือเชื่อหมออย่างเดียวเลย เอาเสร็จแล้วยังไงฮะคุณหมอบอก
ก็เนี่ยพอรอบสองนี้คุณหมอก็บอก ก็มีสิทธิ์เป็นได้ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวเราก็ผ่าตัดก็นัดผ่าตัดใช่ค่ะใช่ก็นัดผ่าตัด
ก็รักษาไปเออเออ อ่าฮะแล้วยังไงฮะ
นัดก่อนที่จะมาผ่าตัดคุณหมอนัดวันที่16สิงหาคือวันที่ผ่าตัด16สิงหาที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยค่ะ
อ่าที่ผ่านมาอ่าฮะ
ก็คือก็คุยกับ คนที่บ้าน คนที่บ้านก็ ทำยังไงดีล่ะอะไรเงี้ยเราก็เริ่มใจไม่ค่อยดีแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ชีวิตคนเราเกิดมามันต้องตายใช่ไหมคะก็เลยแบบ
อืม
<laughs> ก็เลยแบบอ่ะพอดีคนที่บ้านเขารู้จักโทษค่ะ <coughs> รู้จักบริษัทเอเชียนไลท์
เห็นบอกว่า
ค่ะ
คนคนคนที่คนใกล้ชิดเนี่ย
แอปโค คนที่บ้าน ใช่ค่ะคือสามีอะค่ะค่ะ
เอ่ อ่าฮะเห็นเรื่องของ
ค่ะ
Asian Life จากในข้อมูลในตลาดหลักทรัพย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็เลยก็ไม่เชื่อเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ก็แบบอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งก็ลองดูไม่เสียหายอะไรค่ะ
อืม อ่าก็ลองดู อ่าฮะ
ค่ะก็เลยลองทานวันแรกที่เดินเข้ามาที่นี่ก็คือ20กรกฎา
20กรกฎาคมลองทานอะไรก่อนเลยฮะตอนแรก
ค่ะ ก็เดินใช่ค่ะซื้อน้ำมังคุดพอดีว่าถามคนในเอเชียไลน์เนี่ยค่ะค่ะเจ้าหน้าที่ใช่ค่ะก็
เจ้าหน้าที่เขาตอบมา เริ่มจากน้ำมังคุด
ว่าควรจะทาน น้ำมังคุดกับบิมที่เป็นสีเขียวอะค่ะ
อ่ะ อ่าฮะ
ค่ะ
ทานยังไงจำนวนเท่าไหร่ฮะตอนแรก
ก็ทานน้ำมังคุดวันละหนึ่งซองตอนเช้าค่ะ
น้ำมังคุดวันละหนึ่งซองตอนเช้า
ค่ะแล้วก็บิมนี่ ก่อนอาหารมื้อเที่ยง3 เม็ดแล้วก็ก่อนนอน3 เม็ดค่ะ
ก็6เม็ด
ใช่ค่ะ
สองมื้อคือเที่ยงกับก่อนนอน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะเสร็จแล้วยังไงต่อฮะ
ค่ะ ก็ พอวันถึงที่ต้องเข้า
จาก20 กรกฎาก็อีกประมาณเกือบเดือน
20 กว่าวันนะคะ
เออ 20 กว่าวัน
20 กว่าวันค่ะ ก็เข้าไปนอนคุณหมอจะนัดเข้าไปนอนก่อน2วันล่วงหน้าค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมเพราะว่าเขากลัวว่ายุจะเครียด
อ่าใช่ อ่าฮะ อันนี้คือให้จะให้เคมีบำบัด
ไม่ค่ะผ่าตัดค่ะ
อ๋อจะตัดออก
ผ่าตัดก้อนเนื้อใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าดูดไป2ครั้งเนี่ยก็คือผลว่าเป็นเนื้อร้ายก็เลยต้องวิธีการก็คือต้องผ่าตัดก่อน
อ่าฮะ อ้าวเสร็จแล้วพอเข้าโรงพยาบาลเตรียมตัว
ค่ะ เข้าโรงพยาบาลก็คือเตรียมตัวแล้วก็พอหลังจากผ่าตัดเนี่ย ก็พอออกมาจากห้องผ่าตัดเราก็คือแพ้ยาสลบอะไรพวกนี้ค่ะก็ทานอะไรไม่ได้เลยก็
อืมอืมอืม
อาเจียนอย่างเดียวเลยอะค่ะอาเจียนแล้วก็ทานอะไรไม่ได้คุณหมอก็ต้องให้น้ำเกลืออยู่ให้น้ำเกลือ
ครับ อืม
ค่ะแล้วพอวันรุ่งขึ้นเมื่อวันที่17เรา ก็คงไม่เป็นอะไรแล้วล่ะอะไรเงี้ยก็คืออาการแพ้ยาอะไรก็หายไปแล้ว
ครับ
เราก็เลยจะทานน้ำอะค่ะก็คือทานน้ำ
อืม
พอจิบน้ำน้ำไม่เย็นด้วยนะคะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยค่ะ พอแค่ยกแก้วน้ำเข้าไป มันกลืนไม่ได้ค่ะพอกลืนไม่ใช่กลืนไม่ได้อย่างเดียวคืออะไรที่ลงคอเข้าไปอะสำลักออกมาหมดเลยค่ะแล้วก็ไอ
อืมอืม
คือไอตลอดเวลาเลยอะไรลงคอไม่ได้เลยอะค่ะ เราก็เริ่มกลัว ว่าจะต้องถูกใส่สายยางเหมือนครั้งที่แล้วพอครั้งที่แล้วใส่สายยางอยู่4
ครับครับ
เดือนนะคะพอทานอาหารเองไม่ได้นอนที่โรงพยาบาล2
โอ้โห
เดือนนะคะ
อ่า
รอบที่แล้วค่ะ
ฮะ
เนาะ
เออเสร็จแล้วยังไงฮะ
ก็ทานอะไรไม่ได้เลยคุณหมอก็บอกว่าถ้าทานอะไรไม่ได้เนี่ยจะต้องกลับมาใส่สายยางเหมือนเดิมนะ
อ่า
อะไรเงี้ยเราก็เริ่มจิตตกเลยค่ะ <laughs> ยอมรับเลยเริ่มรู้สึกแย่มาก แล้วจะทำยังไงดีล่ะ จะต้องใส่สายยางไม่ละไม่อยากใส่ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าระหว่างที่ไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยพกบิมไปด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ก็บอกพี่สาว ก็ยังพูดอะไรไม่ค่อยได้ตอนนั้นก็เลยบอกพี่สาวเขียนเป็นกระดาษโน้ตนะคะให้พี่สาวช่วยหยิบ
อืม
บิ่มน้ำมังคุด
ไอ้น้ำมังคุด
น้ำมังคุดให้หน่อยเทใส่แก้วแล้วคุณหมอก็จะสอนวิธีการกลืนให้ค่ะเพราะว่าช่วงแรกมันยังกลืนอาหารเองไม่ได้เวลากลืนต้องกั้นหายใจ
ครับ อ๋อเพราะเราผ่าตัดตรงแถวแถวใกล้ๆคอ
ใช่ใช่ค่ะผ่าจากตรงนี้ถึงหลังหูเลยค่ะ
อ๋ออ่าฮะ
ใช่ค่ะ ก็เริ่มทานโดยที่ใช้ช้อนเล็กๆอะค่ะเริ่มเหมือนเด็กอะค่ะ
ครับ ทีละช้อนทีละช้อน
ใช่แล้วก็ค่อยๆพอช้อนแรกที่ลงไป เอ๊ะน้ำมังคุดก็ใส่ตู้เย็นเย็นด้วยทำไมเราไม่ไอเลยก็เริ่มรู้สึกดี ทานหมดจนหมดหนึ่งซองเลยอะค่ะ
คือทานได้เลยไม่ติดอะไรเลยไม่สำลักเลยเออเออฮะ
ใช่ค่ะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ค่ะ ก็แปลกใจทุกคนที่ไปเฝ้าพี่สาวแม่อะไรก็ งงก็มองหน้ากัน บอก
อืม
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะสิ่งแรกที่ทานได้ก็คือน้ำมังคุดค่ะแล้วพอหลังจากนั้นก็เริ่มทานได้เริ่มทานอาหารได้คือจากโจ๊กปั่น
อืมอืม อืม
โจ๊กปั่นก็พัฒนามาเป็นโจ๊กธรรมดาแล้วก็เป็นข้าวค่ะเพราะนอนอยู่ที่นั่น7
อืมฮึ
วันและระหว่างที่นอนที่นั่นก็คือ แผลก็ค่อนข้างตกใจแผลที่ผ่าตัด
ครับ
เราไม่ปวดแผลเลยนอนที่นั่น7 วันคุณหมอกับพยาบาลจะให้ทานพาราทุกมื้อใช่ไหมคะ
อืมอืม
เราทานไปแค่1 เม็ดเท่านั้นเอง
ที่เหลือไม่ได้ทานเลย
ใช่ค่ะไม่ทานเลย เราก็งงว่าทำไมเราไม่ปวดแผลเลยและรู้สึกดีพอวันที่3เนี่ยคุณหมอก็เริ่มเห็นทานอะไรได้ก็เริ่มถอดสายน้ำเกลือ
ครับ
แล้วก็ เลือดท่อเลือดค่ะเขาจะมีสายเลือดหนูก็ออกใช่ค่ะเขาก็ถอดออกเพราะว่าเลือดก็ไหลน้อยมาก
อ่า ระบายเลือดออก อืม
เราก็เลยค่อนข้างทึ่ง
คือฟื้นตัวเร็ว
ใช่ค่ะเหมือนตัวเร็วมากแล้วก็แข็งแรงมากแล้วทุกคนที่ไปเยี่ยมเขาก็ตกใจ ว่าทำไมแบบ เหมือนคนไม่
ไม่ได้ผ่าตัดอะไรเลยเออ
ไม่ใช่ค่ะใช่แต่ในขณะที่เขาเห็นแผลเราเขาก็ตกใจเพราะแผลมันยาวมาก
คุณหมอทราบไหมฮะว่าเราทานอะไรเข้าไป
ไม่ทราบค่ะ
อ๋อไม่ได้บอกคุณหมอแล้วฮะ
ไม่ทราบค่ะ
อ๋อเหรอฮะอาจารย์ครับจากกรณีอย่างนี้เนี่ยจะถือว่าการฟื้นตัวถ้าเคสอย่างที่คุณยุพินผ่าตัดเนี่ยโดยทั่วๆไปถือว่า
ใช่
เร็วไหมฮะ
ปกติ
ถือว่าปกติ
สำหรับคนที่ใช้บิมนะฮะ
อ๋อสำหรับคนที่ใช้บิมแต่ถ้าคนไม่ใช้บิมผมว่ามีเป็นเดือนนะฮะ
ครับ ยาวกว่าแน่นอน
เออเออเกิน
ทีนี้ ที่พูดไปก็เพราะเรามีคำอธิบาย
ครับ
อย่างคุณยุพินดื่มน้ำก็ยังมีปัญหา นะเพราะว่ามันมีอาการอักเสบอยู่
อืม ครับ
ครับน้ำมังคุดเนี่ยจะลดอาการอักเสบอย่างรวดเร็วมาก นะลด
อืม
interleukin 1 ได้อย่างชัดเจนรวดเร็วมาก
ครับ
แล้วถ้าหากว่าวันตอนนั้นเธอมีตัวร้อนอยู่นิดเดียวนะครับ ถ้าตัวร้อนอยู่ภายใน15นาทีอาการตัวร้อนจะหายไปเลย
ครับ
นั่นสาเหตุเนื่องจากอาการอักเสบลดลงจากการลดลงของสารตัวนี้นี่เองแล้วเธอก็จะทำให้เธอสบายตัวขึ้นนะครับแล้วก็จะเริ่มทานอะไรได้ดีขึ้นครับ
อืม
ก็การฟื้นตัวก็จะเร็วนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นน้ำมังคุดเนี่ยเมื่อตะกี้นี้ผมเจอคนหนึ่งที่มีมะเร็งที่ลิ้น ถามว่าจะให้ทำยังไงเพราะลิ้นเธอไม่ไหวแล้วผมก็จะแนะนำว่าให้อมน้ำมังคุดไว้
โอ
ก่อนก้ลืน
เออ
นะแต่ขวดนั้นน่ะ
เออ อ่าฮะ
กินแบบเนี้ย
ไปเรื่อยๆ
สักพักไปเรื่อยๆครับ
อืมอืม
คุณยุพินฮะคือก็คงยังต้องใช้ของเราต่อนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ว่าเนี่ยถึงแม้ว่ามันตรวจว่าไม่ได้เป็นเนื้อร้าย แต่เราก็ไม่แน่ใจนะมันร้ายจริงหรือเปล่านะมันอาจจะเคยเนื้อร้าย
ใช่
อืม
มาก่อนแล้วอยู่ๆมันก็ไม่เป็นเนื้อร้ายด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้ผมไม่ได้บอกว่าเป็นเพราะบิมนะ <laughs> มันจะเกินไป
อ่า
เพราะเราไม่มีข้อมูลยืนยันตรงนั้นแต่สิ่งที่ยืนยันชัดเจนว่าเราคือบุคคลพิเศษแล้วล่ะนะฮะถ้ามีโอกาสเป็นอย่างนี้มากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้น
ครับ
พยายามที่จะสร้างภูมิต้านทานในร่างกายเข้าไว้
อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้จำนวนมากขนาดนั้น 4 เม็ด6
อืม
เม็ดต่อวันทีนี้เพื่อให้ผิวสวยหน้าใสจิตใจสบายก็ว่ากันไปนะฮะก็จะได้อยู่100 ปีอย่างมีความสุขนะ
ค่ะ
ครับผมก็ถือว่ามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงไอ้โรคภัยไข้เจ็บก็ลดน้อยลงไปนั่นเองนะครับขอบคุณมากนะครับคุณยุพินครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ